สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องคุณนายไส้กรอกนะคะ คุณนายไส้กรอกหรือป้าต้อมเนาะค่ะ บรรยากาศดีป่ะค่ะพี่น้อง เห็นบักเขียบบ่บักเขียบทั้งต้น บักเขียบสดๆทั้งต้นนะคะ เป็นหยังคุณป้าต้อมคือได้มาอยู่หลังบ้านสวยๆแบบนี้ คุณป้าต้อมกลับมาบ้านแล้วจ้ะกลับมายโสธรแล้วจ้ะ ขอหลบลี้ภัยหนีโรคระบาดมาอยู่บ้านก่อนค่ะพี่น้อง บ่ไหวแล้ว โรคระบาดหลายคักคนติดหลายคักแพงไก่โตมาเรื่อยเนาะจ้ะเนาะขายของกับบ่มีความปลอดภัย มันเสี่ยงแห้งหลายค่ะ พี่น้องกลับมาก่อนก่อนเฮาสิติดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้มันซวงมันหายไปจึงค่อยกลับไปหาใหม่กับบ่สายเนาะค่ะเอาชีวิตเจ้าของไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มานี่ก็เลยกลับมาบ้านกลับมาได้ถึงสักพักหนึ่งกินข้าว กินข้าวเลยก็เลยย่างออกมาหลังบ้านแม่บอกว่าบักเขียบติดหลายหน่วยอยู่ก็เลยย่างออกมาเล่นหลังบ้านจ้ะ แต่เพราะว่ายังบ่ได้ไปหาผู้ใดก็ขอกักตัวก่อนเนาะค่ะเพื่อความปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ ก็ย่านเพิ่นย่านนำมันล่ะก็เลยบ่ สิบ่ไปหาไผก็คงอีกหลายมื้อปกติเขาก็ต้องกักตัว14มื้อเนาะค่ะเนาะ ถึงเฮาสิมั่นใจว่าเจ้าของดูแลเจ้าของดีปลอดภัยแต่ว่าก็เพื่อความสบายใจของทุกคนในหมู่บ้านถึงผู้ใหญ่บ้านถึงอสมเพิ่นก็เดี๋ยวสิมาตรวจเนาะค่ะเนาะ ก็ตามขั้นตอนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮาก็ให้ความร่วมมือเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้มาดอกเพราะว่า เพิ่งจะมาถึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคงมาแลงหรือมื้ออื่นเพิ่นอาจจะเขามีเขามาตรวจมาสอบถามต่างๆนานากะในขั้นตอนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คุณป้าต้อมก็เลยมาบอกเล่า ให้พี่น้องฟังว่ามาบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสิ บ้านเป็นจังไดอยู่จังไดถ่ายบรรยากาศไปหานั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่หม่องใดจังใดก็เดี๋ยวสิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า ตอนนี้ก็สำบายใจแน่ได้มาฮอดบ้านแล้ว มากับรถพี่น้องค่ะ อาจจะมีคำถามว่ามาจังไดคือมีรถมา มากับรถญาติพี่น้องเพิ่นไป ขนของค่ะญาติพี่น้องเพิ่น ไปขนของ จากกรุงเทพมาบ้านก็เลยขออาศัยติดรถมานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสำบายแน่ถ้ามารถส่วนตัวโดยสารก็คงสิบ่กล้ามานำพวกเพิ่นหรอกค่ะ เพราะว่ามันก็อันตรายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจสิลงให้เบิ่งว่าอยู่บ้านเฮามีหยังแหน่เฮ็ดจั่งใดหรือชีวิตอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ พี่น้อง ขอบคุณ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เนาะค่ะ ที่เขามาติดตามชมเป็นกำลังใจให้คุณป้าเนาะค่ะเนาะเพื่อนคุณป้าอาจจะยังบ่หลายเนาะค่ะ แต่ว่าก็ขอฝาก ติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ต่อๆไปในเด้อจ้าจะได้มีแฮงมีกำลังใจเฮ็ดต่อไปนะคะ ช่วงนี้บ่ได้ขายของแล้วอยู่บ้านอาจสิมีคลิปต่างๆ อยู่บ้านเฮาว่ามีหยังแหน่พวกหากินจั่งใดอยู่จั่งใดเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะคลิปนี้คุณป้าก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ขอไปก่อนแล้วนะจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ.